นี่ครับระวังรถบีบเลนครับ เราหลบหลังรถได้ครับ ก็เดี๋ยว นี่ครับการดูรถก็ดูซ้ายดูขวาครับ สึกข้างหน้าจะช้ามากเลยครับผม วันนี้รถติดหนักครับ เพราะผมพอดีคุยอยู่ด้วยจะใช้สมาธิเยอะกว่าปกติครับอาจจะขับไม่เร็วมากครับผมนี่ครับดูรถซ้ายก่อน แล้วก็ไม่มีก็ค่อยออกไปครับ เดี๋ยวขอเวลาขอสมาธิขับไปแป๊บนึงครับ รถเยอะครับไม่ไหวครับ ดูรถขวาครับใช้หางตาดูครับไม่มี นี่ครับรถตู้บังเราอยู่อย่าไปปิดเปิดคันเร่งนะครับอาจจะมีแท็กซี่จอดอยู่อะไรเงี้ย อันตรายมากครับผม นี่ครับตรงนี้ว่างนะครับรถรอเสียบเพียบระวังครับ ออกซ้ายไปก่อนดูรถหลังนะครับกระจกหลังมีมองไปได้ครับผม นี่ครับ วันนี้วันจันทร์ครับรถติด ก็ พูดเรื่องการมองรถนะครับวันนี้เราจะขับทุกสถานการณ์แล้วพูดไปเรื่องการมองรถครับผม นี่ครับ รถตู้เตรียมจะออกซ้ายครับระวังครับนี่ครับเราต้องขับห่างๆไว้ครับ ทีนี้เราจะเลี้ยวขวาทำไงครับรถเยอะมากเลย เลี้ยวขวาครับอย่างแรกนะครับ ดูกระจกหลังกันครับมีใครตามหลังขวามาไหมไม่มีครับ เนี่ยครับระวังรถมองไม่เห็นเราครับ นี่ครับเรา ถ้าเราเลี้ยวไม่ได้เราก็ไปข้างหน้าครับระวังคันนี้เลี้ยวซ้ายไม่เปิดไฟเลี้ยวครับนี่ครับดูนะ เราต้องระวังให้หมดครับเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บนี่ไงครับเลี้ยวซ้ายไม่เปิดจริงด้วย พูดอะไรมันก็มักจะเป็นตามครับผม ระวังวินครับไม่ดูนะครับผม อ๋อดูดูดูแต่ไม่สนใจครับแซงอะไรเงี้ยคือไม่ว่ากันครับผม ชนมาอย่าร้องครับผม นี่ครับมองรถขวาดีๆครับมีรถมาไหมโอเคชะลอนิดนึงครับเวลาเราจะเลี้ยวถ้าไม่ชัวร์ชะลอ นี่ครับ ช่วงรถติดอย่างเงี้ย เลนไหนโล่งนี่ตัวดีเลยครับตัวตัวตัดหน้ามาเลยครับผม สายตัดหน้ามาครับ สายตัดหน้าก็มาครับผมช่วงรถช่องว่างๆอย่างนี้เตรียมเบรกอย่างเดียวครับ คือต้องมีสตินะครับ ช่องว่างเตรียมเบรกครับจำไว้เตรียมเบรกเตรียมชะลอ นี่ครับแล้วก็ จำไว้นะครับสำคัญที่สุดคือขับรถ อย่าไปตามกฎจราจรหมายความหมายผมไม่ใช่หมายถึงว่าให้ผ่าไฟแดงนะครับ หมายถึงว่าอย่าไปมองว่าคนอื่นจะตามกฎจราจรครับ ตรงไหนโล่งเขาจะมาตรงนั้นครับเพราะฉะนั้นคุณขับอยู่ที่โล่งที่รถติดเนี่ยจำไว้นะครับคือที่ที่อันตรายที่สุดครับที่ที่โล่งครับผม เฮ้ย เฮ้ยนี่มันหมวกโอ้โห ลายไหนวะ เยส เอ จี วี ตัวไหนวะเนี่ย ไม่เคยเห็นวะ ผมไม่ใช่หมวกตากบนะ โอ้ยสวยวะเจ๋งเว้ย เหมือนจะเป็นรุ่นคอซ่าหรือพิสต้านะผมสวยมากเลย ทำไมไม่เคยเห็นว่าลายนี้ ใส่บลูทูธสงสัยจะขับบิ๊กไบค์เหมือนกันนะครับวันนี้รถเล็กมาแน่เลยโดมิโนพิซซ่านะครับผม โอเคครับขอจบเรื่องการมองรถแค่นี้เดี๋ยวถ้ามีต่อค่อยมาต่อภาคสองนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ